มาค่ะ รีวิว MagCharge หรือ Power Bank ชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็กทั้ง ห้า ตัวของ Eloop ตัวที่ หนึ่ง รุ่น อี ดับเบิลยู ห้าสิบ ความจุ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์เป็นรุ่นที่ตัวเล็กที่สุด น้ำหนักเพียง แปดสิบหก กรัม ชาร์จเร็วกับช่อง Type C สูงสุด สิบสอง วัตต์ ชาร์จแบบไร้สายสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์ ตัวที่ สอง รุ่น อี ดับเบิลยู ห้าสิบสอง รุ่นนี้ความจุ หมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จไร้สายสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์ ส่วนชาร์จเสียบสายช่อง Type C ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ วัตต์ มาพร้อมกับขาตั้งในตัว สะดวกพับเก็บเรียบเนียน น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมจ้า ต่อมาตัวที่ สาม รุ่น อี ดับเบิลยู ห้าสิบสี่ ความจุ หมื่น มิลลิแอมป์น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัม ชาร์จไร้สายสูงสุดที่ สิบห้า วัตต์ เป็นดีไซน์ที่มองเห็นแผงวงจรได้แบบนี้เลย มีช่อง Type C หนึ่ง ช่อง ชาร์จเร็วสูงสุด ยี่สิบ วัตต์ รุ่นนี้ก็มีขาตั้งมาให้ในตัวด้วยนะ เหมือนกับรุ่น อี ดับเบิลยู ห้าสิบสอง เลยจ้า ตัวที่ สี่ ใครที่อยากได้ความจุเยอะๆเนี่ย ขอแนะนำตัวนี้เลย รุ่น อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า มีความจุถึง สองหมื่น มิลลิแอมป์ดีไซน์ตัวเครื่องสวยเท่มาก มาพร้อม สาม ช่องพอร์ต ชาร์จเร็วกับสายได้สูงสุดถึง ยี่สิบ วัตต์ ส่วนการชาร์จไร้สายจะได้สูงสุด สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ก็จะน้ำหนักประมาณ สามร้อยสามสิบสี่ กรัมนะ